พี่ชายพ่อใหญ่แบรากทำข้าวให้กินกันนี่ เป็น มะเขือเทศสำเร็จรูป ที่เป็นป่น ใส่ มันฝรั่ง ทำข้าวใช้เวลานานเพื่อนๆ พวกเขาละเอียดทั้ง พี่ทั้งน้องเลยค่ะ มาดูฝั่งนี้มั่ง ดูที่ท้องฟ้าเพื่อนๆไม่หนุกเลยค่ะวันหยุด ไม่หนุกเลย <laughs> ป้ามาแอบ เจาะรสดีใส่เพื่อนๆ <laughs> ไม่ให้แกเห็น เพื่อนๆดูสิละเอียดแค่ไหน หั่นเสร็จก็เอามาเรียงใส่ตรงนี้ โอ้คนหิวเนี่ยต้องกินน้ำรอนะนี่ <laughs> โอ้สดิสโนกาฮันเซ โอ้ยโอ้ย ก็จะได้กินเพื่อนๆดูสิ พระเจ้า อ๋อเพื่อนๆนี่มันเป็นยีสต์แกไม่มีแบบบดๆไงแกเลยทำแบบนี้เอา อ๋อ ที่ขูด
Ja, nu.
มะละกอแกมาขูดนี้ก็ได้ โอ้ยละเอียดไปเพื่อนๆ ถ้าแกทำกับข้าว แกผสมนมสดใส่เข้าไปค่ะ ประเทศนี้ ดูแกจะทำอย่างไร ถอยห่างๆแกก่อน อ๋อ แกจะมาใส่นี่ ใส่นี่ให้เต็มแล้วก็จะเอามัน ใส่ด้านบนอีกค่ะเพื่อนๆ โอ้ Inte nog kanske.
Ja.
Inte nog.
Lite lång den här.
Det passar inte den.
Den var lite lång.
Måste lämna grädde.
Ja, det är grädde i. Det får inte vara mer grädde.
Här.
Det får inte vara mer grädde.
De små. อ๋อ สุกแล้วเพื่อนๆแกอบ240 นาทีนะ มันดังกริ้งแล้วเดี๋ยวป้าจะเปิด สวยไหมคะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยงามเนาะป้าว่า ถ้าเพื่อนๆ ชิมก่อนนะ ป้าเหยาะชูรสใส่ เอ้ยนะเหยาะ รสดีใส่อร่อยเพื่อนๆ